กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผม วันนี้เราก็อยู่กันใน Respawnables วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม เราจะมารีวิวชุดและก็สกินปืน คือทำในสิ่งที่บ้านเมืองเขาไม่พาทำเท่านั้นเอง <laughs> นี่เลยครับผม แล้วก็ชุดนี้นะ ในชุดรวม นี่เลยนะครับผม นี่เห็นไหม โอเค งั้นเราไปเลย พื้นที่ที่กว้างๆ พอที่จะ โอเค ไม่โดนครับ ไม่โดน <laughs> เล่นยากอยู่นะ ยัง ยัง เฮ้ย อะไรวะ มาจากไหนวะ แก้แค้นเหรอ ยืนแอบทำไม โอ้ ไม่ตายอีก โอ้ ยัง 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 ซิกแซก ซิกแซก มาดิ มาดิ ใครยิง โอ้โห แค่นี้ยังยิงไม่โดนเลย โอ้โห กะผิดนิดเดียว เฮ้ย ใครมาทำอะไร มาเลยเหรอ ลงมาเลย โอ้โห RPG RPG มาแต่ไหน เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 แป๊บนึง RPG มาจากไหนวะ ไม่โดนอีก อ้าว ปืนนี้ยิงไม่ตาย ยิงไม่ตายสักที ต้องยิงหัว ยิงหัวเท่านั้นใช่ไหม ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก ฮะ ใจเย็นๆ ไหนกำจัดไอ้ตัวปัญหา เฮ้ย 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 อ้าว ไหนใครยิงเราเมื่อกี้ ไม่โดดว่ะ ไม่ขึ้น โอเค นั่นแหละครับ เท่านั้นเลยคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป